ขออีกสองรอบนะครับ
เออเล่นยากกว่าเดิมเล่นเล่นเล่นยากกว่าเดิมจริงอ่ะนะรู้สึกว่ามันเวลามันไอ้นี่ขึ้น มันนานขึ้น
บอสมันก็ บอสมันก็นี่เลือดเยอะขึ้นแล้วแบบ
อืมเลือดเยอะขึ้น
มัน ตัวไปนวด
มันถึกหมดเลยอ่ะ มันถึกหมดเลยอ่ะ
ต้องเล่นไอ้นี่แคมป์บ่อยๆอะเขาพุ่ม
อืมมันมีเลยเหรอ
จริงเราเข้าไปในพุ่มหญ้าเอาตัว
นี่
เหมือนเอาวีเลยแคมป์ มันจะไม่โผล่ใน map เลยนะ
เฮ้ยรอนานไปไหมเนี่ย
อืมเรา90 90วิเลยเหรอ
100 วิ
รอรอให้แก๊งนั้นมันกดมาเจอเราดิ
เฮ้ยตกลงไอ้คอมพิวมันเข้ามาตีบอสไหมเนี่ยนั้น
แก๊ง
มาครับ
อ๋อโอเค
เรียบร้อยเกมสองเป็นของเราแล้วครับ
ขาดไหม
21-17
จะได้แชมป์ไหมเนาะ น่าได้อยู่แหละเล่นดีเหมือนกัน
แต่ไอ้แน่นแน่นมากเลยนะอินโดแม่งโคตรแน่น
เออซากุระอย่าลืมแลกกันนะครับ
หมายถึง skill play เหรอพี่
นมเนี่ย
อืมอืม
อืม
หวานเจี๊ยบ
ส่งอะไรมาครับเนี่ย
เฮ้ยมันรอนานแต่ว่าเจ๊
ไม่รู้อ่ะไม่มีก็ให้กดยกเลิกเลยมาแล้วเนี่ย
มาละมาละ
อ่า
เฮ้ย